นี่ครับผม อันนี้เป็นรถ DIY ของเรานะครับผม เอาไว้สำหรับเป็นรถบังคับตัดหญ้านะครับผมนี่ สามารถบังคับขับเคลื่อนสี่ล้อนะนี่ อันนี้เราใช้มอเตอร์นะครับ ขนาด ยี่สิบสี่ โวลต์นะ นี่นี่เป็นมอเตอร์ครับ มอเตอร์ขับซ้ายขวานะครับ นี่ อันนี้เป็นกล่องควบคุมนะครับ กล่องควบคุม อันนี้เรายังไม่เฉลยนะ เดี๋ยวเราว่ากัน นี่ก็คือรถบังคับนะครับ อนาคตก็เราจะทำเป็นเครื่องตัดหญ้านะครับ นั่งอยู่ในร่มนะ แล้วก็ตัดไป ต้นทุนในการสั่งทำในการทำนะครับ สร้างขึ้นมาก็ไม่แพงเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยว
<laughs> ไม่กี่เค ไม่กี่เค
อืม
นี่เหมือนกันครับ อันนี้เราก็มาประดิษฐ์เองเหมือนกัน
ไป
<laughs> สามล้อเข้าสวนของเรา นี่
อาตอมอยู่ไหนอ่ะตอม
นี่เราต่อ เราพร้อมที่จะลุยมานานแล้ว
อะนา
โค้ด
รถไอ้โคดโคดรถตัดหญ้าเอ้ยรถตัดหญ้า
เออเป็นไง
สองอ๋อวันที่สอง
มกราคม
มกราคม
เอ้ยสองห้าหกเก้าเลย
มาดิ
ตายแล้ว
บวกหนึ่ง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 
บวกเอ้ยบวกตรงไหน
บวกตรงนี้ไงบวกเลขแปดไง
บวก
เออหนึ่ง
อ่าหนึ่งเออ
เท่ากับอะไรเท่ากับอะไร <laughs> โอ้โห
แป๊บนึงนะขอตกแต่งนิด
นี่พศอะไรวะเนี่ย
อ่าแต่งแล้วมีแต่งด้วยโอ้โหศิลปะจริงโอ้โหหัวใจด้วย
นึง
เออหัวใจซ้อนด้วยเอามีสอนปักหัวใจด้วย
อ้าว
อืมเอาอนาคตอนาคตวิศวะเกินละอนาคตวิศวะเกิน
นี่นี่ถ้าเป็นลายมือตอมจะเจ๋งมากเลยนะโอเคแล้วล่ะ
ในป้ายในป้ายขายหนูก็ทำแบบนี้แหละ
อ้าวเหรอป้ายขายหนูทำแบบนี้เหรอ
ไป เดี๋ยวไปเขียนนะให้ด้วยดิ
ขายสับปะรดเหรอลูก
ขายสับปะรดให้ด้วยไป
ฮะทำไมหนูต้องทำสองอย่างด้วยอ่ะไม่เข้าใจ
อืม
อืมโอ้มีโบแล้ว
โอเค
เอาไปนั่งนั่งนั่งเลย
ฝาอยู่ใส่อ่ะ
อืม
ไปอยู่นี่มา
ไป
เอามาเอาปิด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 
ขึ้นไปนั่งเลย
ฮะให้หนูนั่งเหรอ
เปิดรีโมทยังอ่านั่งเอาขาเอาขาเหยียบตรงนั้น
ตรงนี้
ใช่
บอกตรงนี้
ใช่เอา
แล้วก็
เอามือฮ่า
อ่ารีโมทเอา <laughs>
ไว้
ให้พ่อบังคับไปตอมจับดีกว่าเราตอมจับให้พ่อบังคับไปมาเร็วๆไปพร้อมที่จะลุยมานานแล้ว
มา มาพ่อบังคับเองอ่าเลี้ยวไปเลี้ยวไป
นี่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 สามารถเลี้ยวได้นะครับ
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะดูด้วยนะว่ารีโมทเราไปได้ไกลแค่ไหนนะครับระยะ
แรงไปดิ มาพ่อจะได้รู้ว่ารีโมทมันแค่ไหนให้
ระยะในการในการส่งสัญญาณมาขอรีโมทขอรีโมท
ให้น้าช่วยบังคับไปให้น้าช่วยบังคับไป
อย่าบังคับแรงนะ
เออไม่แรงไม่แรง
ไม่แรงหรอก
ว้าว อืมนี่เราจะลงเนินนี่นะครับเนินนี้ เออเราเป็นรีโมทไร้สาย นั่งอยู่ข้างบนนู่น มาอยู่ข้างล่างมาครับอ่ะ
เอาไปแล้วไปแล้ว
เออมาอยู่ตรงแค่นี่ ลงน้ำเลยไหมลงน้ำเลย นี่นี่มาปั่นทรายนี่ มันต้องใช้ตัวดันอะไรเงี้ยดันโซ่ นี่ครับเดี๋ยวเราก็ หลังจากเอารถมา มาขับเล่นนะ แล้วเราก็ เอาเรือลงครับผม อันนี้ก็จะผุพังหน่อยนะครับดูจากคลิปก่อนหน้านี้ที่เราประดิษฐ์ขึ้นมานะครับผมทำขึ้นมาจากท่อ PVC เก่านะ ตอนนี้ไม้ก็เริ่มผุแล้ว ไม่ค่อยได้ใช้นาน เดี๋ยวเราลงเรือดีกว่า
แล้วน้ำหลวงไม่มีเหรอ
ไม่มี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรือหนีเรือหนี โอ้ เปียกจนได้ นั่งเรือสาวไม่เปียกแล้วนะ
นี่อีว่าหนูว่าเป็น
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเห็นไหมมันติดอยู่
หนูว่าไม่เป็น ไอ้เยอะไปด้วย
ไม่ได้นั่งนั่งได้คนเดียว
เชื่อไหมว่าพ่อก็ไม่ได้ไป จะไปทำไม
เดี๋ยวได้เรื่อง แน่แน่เดี๋ยวนะพ่อก็ใจอ่อน สองเมตรเหรอ
เออหน้าตะกี้ ไปตะกี้ ไปตะกี้ ยกไม่ไปลูกมันดูดูเหมือนเลย เวลาเอาขึ้นมามันหนักนะเนี่ยมันใหญ่เกินเนี่ย
แล้วจะเอาไปใส่หินทำเพื่อ
เออ ก้อนใหญ่เกินอ่ะ
ก้อนเล็กๆ
โยนลงน้ำไปตุ๋มหายเลย
แป๊บเดียว
อืม
เกม
ได้
ได้
เลขที่ออกหนึ่ง โอ้หนึ่งหกศูนย์หก
แม่ หาเถาวัลย์อยู่เลย
ก็ของลุงมันก็ยังเหลือว่าหนึ่งหกเมื่อคืนไม่เหลือ เออไม่เหลือเหมือนน้านอมเขาบอกว่าใครน้านอมเป็นคนซื้อ
ไม่ต้อง
ที่ลุงนั้นมาซื้อขาย เออเราบอกว่าจะซื้อสี่หนึ่งหก
ขายเถาวัลย์เพียบเลยไอเนี่ยเถาวัลย์
เอ้ยหนึ่งสี่หกหรือว่า หกสี่หนึ่งหนึ่งสี่หกหกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เออเขาบอกไม่มีมีคนเอาไปหมดแล้ว
ถอยถอยถอย
มีแต่ศูนย์เก้าอะไรไม่รู้ เดี๋ยวสุดยาว สุดได้สองตัว นั่นแค่มีให้นั่งนั่ง
ยุงมาแล้ว
ยืนเฝ้าผู้ชาย
ยุงมาแล้ว
เราก็ลืมมาตีเหยื่อปลอมนะ ตอนเย็น
ยังยังไม่ไปเอาอ่ะ
ดึงหินยัง
ตอนนี้มันมืดแล้วอ่ะไม่เอา
กำลังดึงหินอยู่ นะชอบดึงหินอยู่
น่าจะสักใบสามใบสี่กำลังดี
พยายามดึงมาก
แดดกำลังพุทธ
ไม่ไม่ไม่
เออ
ไงเนาะ
ตากฟ้า
ตอบมาเป็นเยี่ยมเนี่ย
มันก็จะเหลือสองเลน พรุ่งนี้กลับทางธรรมดาไปแล้ว
เรื่องมีตั้งยาว ร้อนนะ ตัวเล็กเป็นตัวโยนะ
สี่สิบตัวเองสี่สิบหลังเอง แป๊บ
ชอบอยู่ตรงนี้หรือเปล่าต้องโยน ต้องโยนตรงนี้หรือเปล่า ปลาพวกนี้มันไม่ยอมมันวิ่งมันเป็นน้ำขุ่นๆแล้ว
ยังหลวม
ว่าหินจมจมถึงใต้ดินแล้วมั้งหิน ดินแล้วมั้ง
มันนี่เป็นยังไงมันเหมือนจุกๆเป็นจุกๆแน่น แน่นท้อง
สุดยอด เอ๊ะไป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 ก่อนเดี๋ยวค่อยลงเดี๋ยวค่อยไปหลังโรงเรียน อ่าไป เออ เออ
เดี๋ยวนะ
เออนั่นแหละเทียบท่าไปเลยไปเข้าทางนู้นนะเข้าทางที่เราเข้าเอาเรือลงอ่ะ ฝั่งนู้นอ่ะ
อ้อมไปก่อนอ้อมไปก่อน
เออ เออ
อ้อมใต้สะพานก่อน
ตรงไปก่อนตรงไปก่อนตรงไปก่อนตรงไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราค่อยถอยเข้า เออตรงตรงหักไหมกลับมาหักกลับไปตรงตรง ไม่ใส่ละไก่ มีแต่ใบใบไม้
ใบไม้โคตรเยอะ
แต่ถ้าใส่มันก็ใส่ได้ ใส่ปลาปิ
โหด เอาเผาเอาย่าง
ไฟฉายเนี่ย ขอไฟฉายได้ไหม
พ่อขอไฟฉายได้ปะ
เอาไปทำไมอ่ะ
ใส่ที่บ้านนี่
เอาทำอะไรเหรอ
ถ้าจะใส่มันไปไปเมษาไปใบไผ่ไม่ได้
โอ้
โอเคเข้าสะพาน
เพิ่มไปเลยมองตรงนั้นเลย
แต่ผมมองเห็นทาง
ตรงไปตรงไป ตรงมาเลยเออเอาไปตรงไปตรงไปตรงเลยแล้วนะไม่เที่ยว
ได้เหรอ จะไปชิวๆไปเลย
เอาไปข้างบนนะไปข้างบนไปข้างบน
ไปแล้วรู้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 แล้ว
มาครับมาใส่ตอมนะ ใส่ตอมพาลงเบ็ดนะตอนนี้
ใต้ต่อม
เออใส่ตอม
โอเค อืม เอาเข้ามาโอเคไปต่อ
ความสะอาดใบพัดนิดนึง เช้านี้นะครับเราก็มา เก็บเบ็ดนะครับผม แล้วก็ เก็บตะข่ายนะเก็บแน่ง แน่งเลยแต่ฟุกได้สักตัวนะครับตัวสองตัว เราเก็บมะพร้าว โอ้ ตอนนี้ก็เอาไปทำขนมได้ คือถ้าติดต่อนะก็คงจะยากหน่อยละ อืม โอ้โหมีตัวครับมีตัว มีตัวครับมีตัว มีตัวครับ โอ้โหช่อนครับ นั่นนั่น ใช่ช่อนครับช่อน ใหญ่อยู่ มีตัวยังไง ช่อนครับ อือ โอ้โห นี่ครับ ช่อนใหญ่ครับ แจ่มเลย อืมยังไม่ตายเลย ปลาอะไรครับเดี๋ยวลุ้นกันครับลุ้นกันครับพี่น้อง โอ้ปลาดุกครับ ปลาดุกครับ ดุก อ้าวปลาดุกครับวัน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 ไอ้เหี้ย ทำได้กูวันนี้แหละมึง ปลาดุกปลาดุก อ๋อได้ได้ปลาหลาดครับผมฮะ เดี๋ยวก่อน ปลาหลาด อันนี้ปลาหลาด ได้แค่นี้ครับตอนนี้ นี่ได้ข้าวกับได้กับข้าวแล้วตอนนี้ นี่ปลาช่อนนะผมช่อนแล้วก็ปลาดุก โอเค เดี๋ยวเราก็ไปเก็บขายกันครับ เสื้อยาวบ่ใส่ ฮะ อะไร เราบอกกันนี่
อืม ผมพูด หมูหอมเลย
อันนี้ปลากระบอกนะครับ กระบอก
แต่ง แต่งส้มยังพักมันไม่ได้
ปิ้ง
ปลาไม่ก็แต่งได้แต่งส้ม เอาชอบ ฉัน ผู้เกี่ยวเอาชื่อเขา
<laughs> ดูนี่ แผลไม่ลง <laughs> โบ
บูแล้วทำไมหอม
หมดไหนเดี๋ยวหมดเลยเจ๊
มันเอา
ทอดทอดทอดไปเดี๋ยวครัวกัน
จะเลาะก็ไปอ่ะ เออจะเลาะเนี่ย ส่งเป็ดเอง
อืม
ปลาเมียวน่ะ
อืมเดี๋ยวกับแม่
อืม
มากี่วันเนี่ย
มามาแวะอันเนี้ย
อืม
นี่สองวัน
ตื้อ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 
ตลาด
ปลาด
เขาขวางเหมือนยังมีอยู่เนาะ
โอเคครับผมวันนี้ได้ปลามาหลายแต้มอยู่นี่ปลาขาวปลาขาวปลากระบอกปลาหนามนะครับผมปลาบู นี่ปลา อันนี้ปลาทิงนะปลาทิงหรือปลาหลาด ปลาดุกครับผมปลาดุก แล้วก็ไอช่อนนี่ เดี๋ยวต้มยำวันนี้โอเคครับ